สวัสดีครับ วันนี้ผมเดี่ยวเชียงใหม่นะครับ มี Isuzu TFR มังกรทองนะครับ ปี 2538 นะครับ SLX นะครับ ตัวนี้เป็นหน้าหนูนะครับ กระจกไฟฟ้า เรามาเริ่มจากภายในกันเลยนะครับ ไป นี่นะครับผมแผ่นประตูด้านในข้างขวานะครับ สวย พวงมาลัยสวยนะครับ โลโก้อยู่ครบนะครับ เบาะไม่ขาดนะครับ กำมะหยี่ มีรอยตำหนินิดๆหน่อยๆตรงนี้นะครับผม เบาะแคบมีครบนะครับ บังแดดมีครบเลยคันนี้นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 312,000 โลนะครับผม เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับ แอร์ทำงานเย็นฉ่ำวิทยุมีฟังนะครับ
เลยแล้วก็ทุกคนก็จะเอียงคือไม่รู้ว่านางเป็นคนดีหรือว่า
ระบบคันนี้จะเป็น central lock ด้วยนะครับ
ไม่ไม่ไม่แต่จริงๆเรารักกันนะคะแต่ไปอ่านมาเอ๊ะยังไงนะ
นี่นะครับ นี่นะครับ
แบบเหมือนเขารูปจริงแต่เรารูปไม่จริงแต่เราก็เหมือนแบบ
โอเค นะครับ
หมั่นไส้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ค่อยชอบก็เป็นพี่น้องกันค่ะแต่ว่าคนละขั้ว้มากๆ character นี่โหแบบฉีกกันชัดเลยอันนี้ก็คือแบบจะแบบห้าวสุดๆ
กระจกข้างขวานะครับขึ้นลงปกตินะครับ ขางซ้าย ขึ้นลงได้ปกติเลยนะครับ
ภูเขาเงาพยัคฆ์มารอเจอกันได้เลยเย็นนี้ 19 นาฬิกาทางช่อง
เรามาดู รอบๆตัวรถกันนะครับ
7 HD
ก็ซอกสันตะเข็บดีนะครับผม
ช่อง 35 ชมได้ด้วยนะคะทางไลฟ์สด Facebook Fanpage CHD
สติ๊กเกอร์ อยู่ครบนะครับ ไปดูรอบๆตัวรถกัน
แฟนๆไปรอ
นะครับ roll bar มีครบนะครับล้อแม็กยางดีบังฝุ่นมีครบ4ล้อนะครับ นี่ครับกันชนหน้า มีครบ นะครับเครื่องเดินนุ่มๆเลยนะครับผม แอร์เย็นภาษีเต็มกระจกไฟฟ้าตัวท็อปสุดใน Isuzu นะครับ ภาษีเต็ม68นะครับ นี่นะครับผม ให้ดูด้านซ้ายนะครับ นี่นะครับ กระจกปรับไฟฟ้าได้นะครับทั้งสองฝั่งนะครับ แม็กเลเนอร์นะครับสวยๆเลย นะครับตะเข็บหลังสวยนะครับ โอเคเดิมๆโรงงานนะครับผม นะครับ ยังอะไรมีครบนะครับ ครับ ฝาโปร่งนะครับถ้าเรายังอยู่นะครับ สติกเกอร์อยู่ครบนะครับ ขอบสันสวยนะครับผม ตรงฟิวกับสติ๊กเกอร์ยังอยู่นะครับเพจ นะครับอุดหน้านะครับ สวยๆนะครับเพจหน้าสวยๆนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบทุกเม็ดนะครับ พอเลย power แท้โรงงานนะครับ ตกน้ำนะครับ ไม่ดัน ครับแอร์ทำงานตามปกตินะครับเครื่องไม่พ่นไม่อายนะครับ นี่นะครับ สนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผมเดี่ยวเชียงใหม่นะครับ 089-1818808 นะครับ ขายจริงส่งจริงเครดิตชัดเจนนะครับ คันนี้เสนอขายกันที่ 108,000 บาทนะครับผม 108,000 บาทนะครับท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ต่างจังหวัดมีบริการส่งให้นะครับถึงหัวบันไดบ้านนะครับ 108,000 บาทนะครับก็จะได้เป็นเจ้าของรถอีซูซุคันนี้นะครับ นะครับผมมัดจำกับผมได้รถแน่นอนนะครับสนใจติดต่อสอบถาม 089-1818808 นะครับหรือ add ไลน์ 089-1818808 ติดตามที่ Facebook เดี่ยวเชียงใหม่ได้เลยนะครับ ครับสวัสดีครับ